ก่อนที่เราจะเข้าปกบัวนะคะ เราจะมาเช็คคอซะก่อนนะคะ ว่าคอกับปกเนี่ยพอดีกันไหมนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเวลาถ้าไม่เข้าถ้าไม่พอดีเนี่ยเรายังแต่งได้ ตรงนี้คือ อันนี้กึ่งกลางนะคะ ปกนี้เราก็เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ จับมาอย่างนี้แล้วก็คลิปกลาง จะได้อย่างนี้นะคะ ทีนี้ตัวเสื้อ เราเช็คก่อน เดี๋ยวเราค่อยตัดหัวผ้าออก เช็ครอบที่หนึ่งคร่าวๆนะคะ เช็คแล้ว อันนี้เรายังไม่ตัดหัวผ้านะคะ ดูแล้วน่าจะโอเค ทีนี้ก็ตัดหัวให้เล็กเลยค่ะ ให้เหลือแค่เซนเดียวนะคะ ถ้าหัวผ้าใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยยังเข้าปกไม่ได้นะคะ ต้องตัดให้เล็กก่อนค่ะ ตรงนี้นะ ตรงนี้คือเส้นต่อไหล่นะคะ หัวผ้าตรงนี้เนี่ย ตัดเฉียงอย่างนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไว้นะคะ ให้บางเท่าที่จะบางได้อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาเราวางปกนะคะ ตัวนี้เขาลงมาอย่างนี้ใช่ไหม เขาจะได้ไม่หนาไง ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องมีหัวผ้าตรงนี้นะคะ ตรงไหนทำให้บางได้ทำให้บางค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องมีตัวกุ้นคอปกบัวเนี่ย จะมีการ กุ้นหรือไม่ก็หลบสาบนะคะ แต่ตัวนี้พี่หงจะใช้วิธีกุ้นค่ะ ตรงนี้ก็เช่นกัน ตัดออกมา แต่ว่าอย่าไปตัดยาวนะคะ ตัดแค่เลยคอเนี่ย เลยคอมันหน่อยนึง แนวเฉียงนะคะ สาบปกบัวเนี่ย ตัวนี้สาบ เดี๋ยวจะหลบด้วยสาบหน้านะคะ กรณีเป็นเสื้อคลุมแบบนี้ตัวสาบเนี่ยจะต้องปูกาวด้วยเพื่อที่ว่าให้ตรงเนี้ยเขาทรงตัวไม่ให้เขา คือถ้าข้างในอ่อนเนี่ยเขาจะหงายมาอย่างนี้นะคะ พี่หงไม่ต้องการให้เขาหงายดังนั้นสาบตรงนี้นะคะ เราปูกาวด้วย แล้วก็สาบเนี่ยก็ กิ้งแค่คอกับแนวนี้นะคะ เนี่ยตัดอย่างนี้นะคะ ตัดอย่างนี้แล้วทีนี้มาเช็คคออีกรอบหนึ่งค่ะ ทีนี้เช็คทีละครึ่งละ เมื่อกี้เราคลิปกลางตรงนี้ใช่ไหมคะ ปกนี่พี่หงล็อกไว้แล้วนะคะ ดังนั้นเขาจะไม่ขยับนะคะ จะไม่ขยับละ ล็อก แล้วก็ ตัดหัวผ้านะคะ ทีละขั้นตอนนะคะ เนี่ยพอเราตัดหัวผ้าแล้วจะรู้สึกว่า ปกเนี่ยน่าจะเล็กกว่าคอเสื้อ เช็คใหม่ คอหลังเนี่ยพี่หงยังไม่ได้เดิน ลืมค่ะ เดี๋ยวต้องเดิน ดังนั้นเราก็ต้องจับพอเราไม่ได้เดินคอเนี่ยเขาจะยืดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาจะยืด ดังนั้นเส้นเอวเส้นคอเนี่ยต้องเดิน แต่เส้นวงแขนไม่เดินนะคะ เนี่ยพอเราตัดแล้วเนี่ยเห็นไหมว่าเขาจะยืดผ้าจะยืดออก ดังนั้นต้องเดินก่อนนะคะ ก็เช็คอย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องเดินคอ เราเช็คแล้วก็โอเคนะคะ อย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็ไปเข้าคอค่ะ วาง เดินเส้นคอก่อนนะคะ วางแล้วก็จะ ขึ้นจักรเย็บเลยหรือจะเนาก็ได้แล้วแต่นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชำนาญแต่ละคนเลยค่ะ